ไปเลย
เอาขั้นไหนลงไปเถอะ
เอารถคันดำ
ไปสวัสดีจ้ามีความสุขความเจริญเด้อไปเว่านะ
ฮะ เอาก็ไปน้ำกันเลยแม่เออ
พูดเรา
ไปแล้ว
ไป
ถ่ายอยู่บ้านเด้อ
จ้าสิทาอยู่บ้านนี่ละ
อย่าไปหาเหรียญบาวเด้อ
สิไปเล่นบ้าวชาย
<laughs>
เล่นบ้าวน้ำมูนี่ละ เล่นบ้าวน้ำห้องขามเนี่ย น้ำเศร้ามากกันน้ำมูนี่ละเล่นบ้าวอยู่บริเวณนี่ละ
เออ
เวทีนี่ละ
เสียงดังฟังชัด
วันเพิ่นตั้งเวทีเนี่ย
ครับยายบ่ได้เฮ็ดหยังแหละแต่ละมื้อ บ่ได้เฮ็ดหยังแต่ละมื้ออยู่เฮ็ดแต่ทำความสะอาดครับยามเวลาลูกหลานมาใช้สถานที่ ถิ่มขยะไว้ยายเป็นผู้เก็บ ผู้ใดถิ่มขยะให้ยายเก็บผู้นั้นละบาป
ยาย บ่เป็นดอก
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไปไปโชคดีโชคดีไป
ครับ แม่ไปแล้วเด้อ
จอด
เอาลงรถทำแม่บ่ลงดิมันนั่ง
มันท่านได้เก็บใส่ถังขยะ
ครับยายอวยพรน่ารักจังครับผม
ค่ะ
เอาแม่อวยพรสงกรานต์นะ อวยพรแฟนคลับ
สงกรานต์นี่ก็ให้ ร่ำร่ำรวยๆให้สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนแฟนเพลงก็คือกันลูกเต้าผู้ไปเล่นก็คือกัน อย่าให้เจอฟ้าเจอฝน ให้พ้อแต่สิ่งดีๆให้ปังปังเลยมื้อแลงนี่หลายๆ
วันแล้ว
<laughs> เพราะว่ามันเป็นงานฉลองโบสถ์ค่ะขอบุญขอกุศลนำเพิ่น
ครับ
ไปไหว้ไป
อวยพรให้แฟนคลับใจเกินร้อยทุกๆท่านนะครับทุกๆบ้านทุกๆชมรม
ค่ะอวยพรให้ แฟนคลับทุกทุกชมรมทุกทุกบ้านทุกๆคนเลยเด้อค่ะนี่เด้อ
โมอวยพร
ให้ร่ำให้
อวยพรให้แอนอรดีนะ
แอนอรดีก็คือกันก็สิอยู่ในบริเวณนี่ล่ะวันเถาะ
<laughs>
<laughs> ให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกคนเด้อค่ะเด้อร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ครับ